ก็สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องบอกโอนแซมซ้าย ที่เคารพรักทุกท่านเด้อครับมื้อนี้ก็มาชมวิวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับพี่น้องมื้อนี้ผมเอาน้ำครับน้ำใส่ข้าว สูบน้ำจาก แม่น้ำชีครับ มีคลองน้ำครับคลองไฟฟ้า ครับ สูบน้ำด้วยเครื่องไฟฟ้าครับ คือเปลือกน้ำชีมาใส่ข้าว มื้อนี้ก็มาเอาน้ำครับจะพาพี่น้องมาเบิ่ง ชมวิวงามๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับมีแต่ข้าวเขียวชอุ่ม ทั้งไม้ทั้ง ข้าวครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเลยครับ ครับอันนี้แหละนี่แหละคลองครับคลองไฟฟ้า คลองสูบน้ำไฟฟ้าครับ ครับว้าวครับ ผิดว่าถึกครับ เป็นคลองบ่ใหญ่คลองน้อยครับ นี่ ครับนี่อะไรนี่ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแลงครับ แดดร่มลมตกครับ ก็เลยมาพาพี่น้องมาชม มาเบิ่งวิวสวยๆกับทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ครับอยู่บ้านโนนจำปาครับ หมู่ 8 ตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อันนี้ก็ มองนี่ก็เป็นหน้าผมเองครับนี่ ที่น้ำไหลลงนะครับ มื้อนี้เอา10 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงละ100ครับค่าดูดน้ำครับค่าสูบน้ำครับ เพิ่นเอาชั่วโมงละ100นี่ครับแนมไปทางใดก็เขียวไปหมดเลยครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ แนมไปทางใดก็ เขียวครับคันบ่มีน้ำ คลองก็ คือสิบ่ได้ข้าวดอกครับเพราะว่าบ้าน ผมปีนี้ฝนแล้งครับฝนบ่ค่อยดีดอกครับ เวลาฝนก็ฝนมาพอได้รินๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละครับ ฝนบ่เคยแห้งปานใดดอกครับมีเทื่อหนึ่งเท่านั้นล่ะฝนแห้งเท่านั้นครับฟังพายุเข้า ครับ นอกจากนั้นก็คือว่าล่ะ ฝนคราวเดียวครับบ่พอ9 นาที10 นาทีครับเริ่มว่า แล่นผ่านเลยครับ แล้วก็หายไปครับ อันนี้คันบ่ได้น้ำคลองน้ำ ไฟฟ้า ดูดขึ้นจากแม่น้ำชีก็คือสิบ่ได้ข้าวคือกันแหละครับ ตำบลชุมแสงแล้งเด้อครับพี่น้อง ฝนปีนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้อง ตกเป็นหย่อมเป็นหย่อมครับ ฝนตกบ่ทั่ว ครับ ฝนตกที่แนมเห็นครับแนมเห็นอยู่ครับ มันคือจังเลือก ละมองตกครับ นี่ครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องโอ้เขียวงามนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับวันนี้ก็สิถ่ายทุ่ง ให้พี่น้องเบิ่งรอบๆนี่นะครับ เขาก็งามอยู่ครับนี่เพียงเอวแล้วครับนี่ เขานี่ สูงเพียงเอวแล้ว ย่านแต่ลมนั่นแหละคันสูงแห้งครับ เขาก็เริ่มเขียวแล้วครับนี่มองนี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง แต่คันตัดครับ มันตัดก็มันป่งมาใหม่ก็เขียวงามครับ มองนี่ ครับนี่แต่มองเขียวๆนี่เป็นข้าวตัดใหม่ครับข้าวก็บ่หนาดอกครับ ข้าวห่างๆครับ ตัดใหม่ป่งมาคือเขียวชอุ่มอยู่ครับเขียวไว ตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยครับนี่ข้าวอยู่นี่ ก็เลยเอาน้ำใส่ล่ะพอดีเลยครับ ไก่ต้นไม้น่ะบ่แม่นคนนะครับนี่หุ่นครับ เป็นเฮ็ดหุ่นไล่นกครับ นกมาเหยียบเขาครับ ครับในน้ำมีปลาในนามีเขียดอีนาห้องครับ ครับก้อนขี้ฟ้าครับงามครับมีสีสันงามครับ ครับมาเบิ่งครับมาเบิ่งคนขยันครับนี่ บ่ยอมขึ้นจาก นาเลยครับหมดปีหมดนี้ ก็ว่าเขาสิซ้ำจนเขาทอกนั่นแหละ คนขยันครับ ในบ้านก็มีสองคนนี่แหละครับ คนขยัน ที่บ่มีให้หม่องว่างบ่นี่ ซ้ำครับ
อู้แต่หมองว่างเลย อู้แต่หมองว่างตัวบ่เป็นไป
ลกหญ้าแล้วก็ซ้ำเขา
หมองว่างเลย
มาเบิ่งวิว งามๆเด้อครับเนี่ย ที่ถ่ายท้องฟ้าให้นำครับโอ้ก้อนขี้ฟ้างาม นี่ครับ ฟ้าบ่มีฝน
แต่แกเอาน้ำมื้อนี้น่าสิฝนมาแห้ง
เออฝนมาอยู่
ถ้าเก่ามันมาเด้
แต่ วางข่อยเอาคือจังฝนมาจนได้เปิดน้ำกินเว้ย
เอาน้ำนี่บ่ฝนมันแห้ง
โอ้ย ก้อนเมฆงามงามพี่น้อง นี่ มื้อนี้ได้มาชมครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาถึงก้อนขี้ฟ้า ขาวๆครับนั่น ฟ้าก็ฮ้องแล้ว
มองปากทำมันนั่น
เออ
บ่พุ่ง ขึ้น เที่ยงหัวเข่าเอง น้ำบ่เครื่องบ่แห้งคือแต่ก่อน แล้วแต่มึงสิไถบักรถไถ
หว่านข้าวแล้วก็หนีไปนะ
เออ แล้วสิบ่ทัน เออมึงสิเฮ็ดบัดนี้รถไถ
ที่มันเขามวนแห้ง
สมัยซุมื้อเขาบ่เฮ็ดดอกนา หมดจากรุ่นหมู่เฮาแล้วสิแม่นสิขายนาถิ้มหมดบ่
ขายหน้าซื้อรถ
<laughs>
ไถนาซื้อรถแล้ว
จังมวน
เออก็บ่ได้เฮ็ดเด้
ขายหน้าซื้อรถแล้วเนาะ
เออ
ก็มีแต่พ่อแต่แม่แล้วเฮ็ดให้รุ่นลูกเขาสิมาเฮ็ดบ่
บ่เฮ็ดอีหลีแหล้ว
เขาก็ว่าเขาลำบาก เขายังคิดว่าเขาสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้ข่อยอยู่ข่อยยังคิดว่าอยู่
สิท้องเขาตายายงอกงอกนี่แหละ ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเลย
ตื่นเช้ามาพญายเจิบมาแป๊ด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 
เขา
แล่นหุ่มใส่โลดบัดนี้
การของฟรีบ่
ซ้ำของฟรีเลยบัดนี้
เขาถีบเจ้าพญานี่ลงแล้วจะเบิ่งเป็นจังไดต่อไป
ไปอย่างน้อยก็ หลักร้อยแล้วแต่เจิบเอาไป มาเก็บรายวันประจำ
120แล้วมื้อเช้า
เออ ที่ใดคือแต่เจิบ